มีคนถามมาว่าทัวร์ไหนของอาสาพาไปหลงที่ว่านไฉไปด้วย มีแล้วครับ ทัวร์ฮาร์บินวันที่ 8 ถึง 14 มกราคมนี้นะครับ เราไปหนาวด้วยกัน พาไปไหนบ้างที่แรกนะครับ เทศกาลแกะสลักน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในจีน ซึ่งมันอลังการมากเขาแกะสลักน้ำแข็งเป็นเมืองขึ้นมาเลยครับ แล้วมันใหญ่มากเราเดินทั้งวันน่ะในทุกๆปีเนี่ยนะครับจะมีทีมแกะสลักน้ำแข็งจากไทยอ่ะไปได้รางวัลมาทุกปีเลยแปลกใจไหมเดี๋ยวเราไปตามหาผลงานของคนไทยกัน และอีกไฮไลท์หนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือ Snow Village หมู่บ้านหิมะ หรือว่าหลายคนเรียกหมู่บ้าน AI มันเหมือนแบบ AI gen ขึ้นมา ซึ่งมันสวยเลยเรื่องนั้นจริงๆนะ พอเดินเข้าไปในเมืองใช่ป่ะ ทุกหลังคาเรือนที่เป็นบ้านไม้แบบคลาสสิกแบบโบราณเนี่ยเขาถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหนาฟูฟ่องมากนะครับ ในหมู่บ้านนี้มีหลากหลายกิจกรรมให้เราทำกัน ไม่ว่าจะไปบ้านที่เป็น location ถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังหลายเรื่องของจีนเขานะครับ แล้วก็เราจะพาเดินขึ้นเขามองลงมาเห็นทั้งหมู่บ้านเนี่ยถูกปกคลุมด้วยหิมะนะครับ ในหมู่บ้านนี้มันมีหมาตัวหนึ่งเว้ยหมาที่เป็นหมาแพนด้าเดี๋ยวเราจะพาไป ผมรู้แล้วว่าหมาตัวนี้เจ้าของเขาบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปกดกริ่งด้วยกัน แล้วก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการไปเล่นสกีนะครับ เราจะพาไปเล่นสกีรีสอร์ทกันที่เมืองยาบูรีนอกจากสกีรีสอร์ทเนี่ยเรามีขับ snowmobile มีหลาย ๆ อย่าง ทุกอย่างที่คุณคิดถึงหิมะเนี่ยที่นี่คือที่สุดละที่คุณจะได้ไปนะครับ อีกอย่างก็คือในตัวเมืองเนี่ยเขาจะมีโบสถ์โซเฟียเชิร์ชครับเป็นสถาปัตยกรรมรัสเซียโบราณ ซึ่งเป็นโบสถ์รัสเซียจริง ๆ เลยนะ ตั้งอยู่กลางเมืองแบบงงๆอ่ะอีกอย่างก็คือเวลาเราเดินเข้าไปในถนนคนเดินของ ฮาร์บินเนี่ยนะครับ ตึกรามบ้านช่องเขาเป็นแบบโซเวียตเป็นแบบรัสเซียและซูเปอร์มาร์เก็ตเว้ยเขาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตรัสเซียเพราะฉะนั้นซื้อของฝากเนี่ยก็จะมีของฝากจากรัสเซียมากมายนะในถนนคนเดินตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งอาหารคาวหวานนะสิ่งที่แนะนำเราจะพาทุกคนไปกินแน่นอนก็คือถังหูลู่ครับอันนี้คือผลไม้ที่เขาไปแช่น้ำตาลแล้วก็ปล่อยให้ความเย็นเนี่ยทำให้ผลไม้อันเนี้ยกลายเป็นเหมือนไอติมนะครับอร่อยมาก ทัวร์นี้นะครับเราบินตรงจากกรุงเทพไปลงฮาร์บินเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเองเนี่ยมันจะต้องต่อเครื่องวุ่นวายมากๆ แล้วมันเหนื่อยมากๆครับอันนี้เราบินตรงเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหนื่อยใช่ไหมอีกอย่างก็คือเรามีตากล้องมืออาชีพไปถ่ายรูปให้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคุณจะพลาดช็อตสวยๆแน่นอน ที่บอกว่า 4-5 ดาวเนี่ยจริงๆนอนในเมืองมัน 5 ดาวหมดนะครับแต่ว่าออกต่างจังหวัดของจีนของฮาร์บินเนี่ยบางทีเขามีแค่ 4 ดาว แล้วก็เลือกโรงแรมที่ดีที่สุดในละแวกนั้น พาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันสบายแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหนาวจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดไปเที่ยวด้วยกันแล้วเดี๋ยวผมแนะนำเองว่าแต่งตัวยังไงนะครับเราเอาอยู่เพราะว่าเราคือวัยซนคนมหัศจรรย์ตะลุยดินแดนหิมะไปเที่ยวด้วยกันนะครับกับทัวร์ที่น่าไว้วางใจที่สุดเพราะนี่คือทัวร์ของว่านไฉนะครับอาสาเอ็กซ์โพลเรอร์บริษัททัวร์อย่างเป็นทางการของ อาสาพาไปหลง